ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อ ความทรงจำดีๆ ที่คุณจะได้รับในปีนี้นะคะสำหรับปีใหม่นะคะ ก็อยากจะบอกว่าอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ความทรงจำใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เราก็มาส่องกันดูล่วงหน้าไปเลยนะว่า ความทรงจำดีๆ ในปีนี้ที่จะเข้ามาให้กับคนที่เลือกกองไพ่แต่ละกองนะคะ มีเรื่องราวอะไรบ้างที่คุณจะได้พบเจอ จะได้เก็บ memory ไว้ เป็นความทรงจำในชีวิตในห้วงเวลาหนึ่งของการเปลี่ยนผ่านปีหนึ่งของชีวิตนะคะ สามารถแอบส่องดูได้ก่อนด้วยการนะคะ เลือกกองไพ่ทั้งหมด 4 กอง ตุ๊กตา 4 ตัว ถ้าหากคุณรู้สึกถึงสิ่งไหนหรือว่ากองไหนมากที่สุดนะคะ ก็แปลว่ากองนั้นเป็นกองไพ่ที่สามารถที่จะอธิบายเรื่องราวหรือว่าความทรงจำดีๆ ที่คุณจะได้รับในปีนี้ได้อย่างชัดเจนมากที่สุด และทั้งหมดนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไปนะ ยังไงก็หวังว่าจะได้รับความทรงจำดีๆ ได้รับพลังบวกนะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่ดีกลับไปหลังจากฟังกองไพ่แต่ละกอง แล้วก็เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปในช่วงเวลาของปีนี้นะคะ ยังไงไม่ว่าสถานการณ์โควิดหรือว่าเศรษฐกิจอะไรต่างๆจะเข้ามากระทบนะคะ อย่าลดละ อย่าสิ้นหวัง ขอให้มีศรัทธาและก็กำลังใจในการสร้างสรรค์ชีวิตของคุณต่อไปนะคะ และแม่หมอก็อยากจะให้ของขวัญในการฟังคลิปนี้นะคะสำหรับความทรงจำดีๆที่คุณจะได้รับในปีนี้ เพื่อที่จะได้เป็นพลังบวกแล้วก็เป็นความรู้สึกดีๆ ที่จะเอามาเป็นพลังเยียวยารักษานะคะ ในเรื่องราวต่างๆ ที่เราอาจจะต้องประสบพบเจอหรือแม้แต่เวลาที่คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อกับการพยายามกับชีวิตในแต่ละช่วงเวลานะคะ ขอให้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้คุณได้รู้สึกว่า ปีนี้ยังไม่สิ้นหวังและยังมีหวังในความทรงจำดีๆ ที่จะเข้ามาเสมอนะคะ และใครที่เลือกกองไพ่ได้แล้วก็คลิกไปดูที่ Time Stamp ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเราไปดูกันเลยนะว่าแต่ละกองไพ่จะบอกคำว่าอะไรที่จะเป็นความทรงจำดีๆกับคุณบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ ใครที่ต้องการดูดวงสามารถทักทายกันมาที่ Facebook MinervaTarot ได้นะคะ ไปดูคำตอบไพ่กันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่1นะคะสำหรับหัวข้อความทรงจำดีๆที่คุณจะได้รับในปีนี้สำหรับเรื่องราวความทรงจำดีๆที่จะเข้ามาในปีนี้นะคะก็เรียกได้ว่าอย่างแรกเลยนะคะคุณเองนั้นจะได้กลับไปอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องของคุณนะคะขอให้คุณเปิดใจนะคะให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธากล้าที่จะทำในสิ่งที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณเองไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตอยู่กับการเป็นใครการทำอะไรก็ตามที่คนภายนอกระบุว่าคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นหรือว่าสังคมเป็นแบบนั้นแล้วคุณจะต้องฟังแต่สิ่งเหล่านี้นะคะเมื่อคุณเปิดใจและยอมรับกับสิ่งที่คุณเป็นอย่างแท้จริงกล้าเป็นตัวของตัวเองอย่าให้คนภายนอกตัดสินคุณ เพราะว่าปีนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเป็นขาขึ้นของคุณเลยทีเดียวนะคะอะไรต่างๆก็จะประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและที่สำคัญขอให้คุณนะคะเชื่อมั่นศรัทธาและขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณนะคะ เพราะว่าท่านจะช่วยดลบันดาลให้มันประสบความสำเร็จได้ง่ายและก็ไวมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญคุณจะได้รับนะคะการช่วยเหลือจากผู้คนนะคะที่เข้าใจในเรื่องของศักยภาพและก็ตัวตนของคุณอย่างแท้จริงทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณจะเจอในปีนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ มันเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเกิดจากการขอพรของคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้กับคุณนะคะคุณจะได้รับความทรงจำที่ดีได้อยู่ในกลุ่มเพื่อนหรือว่าการสนับสนุนจากผู้คนที่เข้าใจและก็เปิดใจให้กับคุณเช่นเดียวกันกับตัวตนของคุณเองจะได้มีความเป็นตัวเองอย่างแท้จริงได้ทำในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาได้ทำในสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วว่าแท้จริงแล้วมันคือสิ่งที่คุณต้องการมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าช่วงชีวิตที่ผ่านมาของคุณจะประสบพบเจอกับปัญหาอุปสรรคเรื่องราวต่างๆมากมายที่ถาโถมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การมีรักตัวเลือกการเป็นรักที่เรียกได้ว่าอาจจะมีคนคุยคนเข้ามาแทรกแซงหรือว่ามือที่3นะคะแต่สิ่งเหล่านั้นกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีสมดุลในชีวิตมากขึ้น พืชพันธุ์ที่คุณได้หว่านเอาไว้ตลอดทั้งชีวิตกำลังจะสำลิดผลกำลังจะผลิดอกออกผลงอกงามให้คุณได้ชื่นชมในปีนี้นั่นเองเพราะงั้นความทรงจำดีๆที่คุณจะได้รับในปีนี้นะคะ คือการได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับผู้คนที่เป็นกัลยาณมิตรที่แท้จริงได้รับนะคะความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีรวมทั้งความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวตนที่แท้จริงของคุณเองด้วยคุณจะได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเปิดเผยแล้วก็มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นอยู่ในสังคมที่เหมาะกับคุณมากขึ้นด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นความทรงจำที่ดีงามแล้วก็ความรู้สึกที่เป็นสุขในชีวิตสำหรับปีนี้ ส่วนอะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้คิดซะว่ามันเป็นอดีตและก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เพราะชีวิตคุณหลังจากนี้จะมีแต่ขาขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นเลยล่ะค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์ที่แลกเปลี่ยนพูดคุยเรื่องราวของคุณมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่2นะคะสำหรับหัวข้อความทรงจำดีๆที่คุณจะได้รับในปีนี้สำหรับเรื่องราวความทรงจำดีๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เข้าสู่การเยียวยารักษาจิตใจนะคะ คุณจะได้รับประสบการณ์การถูกปลุกทางจิตวิญญาณ คุณจะตื่นขึ้นมารับรู้ความเป็นจริงว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีศักยภาพมากกว่าที่คุณคิด ความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณเข้าใจและยอมรับภารกิจและตัวตนที่แท้จริงของคุณเอง ขอให้คุณกลับไปทำในสิ่งที่คุณรัก กลับไปหาคนที่คุณรัก และก็ยินดีที่จะรับทั้งความรักและก็ความสุข ความสำเร็จและพรต่างๆที่จะเข้ามานะคะ เป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าคุณจะได้รับรู้ในสิ่งที่เป็นพลังอันสูงส่งที่อยู่ในตัวคุณ การเชื่อมโยงกับ Higher Self นะคะ คุณจะสามารถที่จะตื่นรู้หรือว่าเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ทั้งในเรื่องของการทำสมาธิหรือแม้แต่การสวดมนต์นะคะ จะช่วยให้คุณเข้าถึงสิ่งเหล่านั้นได้มากขึ้นนะคะ และความทรงจำที่ดีในปีนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การตื่นมารับรู้ภารกิจในชีวิตเพียงอย่างเดียว แต่บางคนอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบของทวินเฟลม เพราะว่าคุณได้รับการเยียวยารักษาจากสิ่งต่างๆที่คุณได้ประสบพบเจอในความเป็นไปในโลกสามมิติ เรียกว่า เทพราฟาเอลนะคะ อยู่เคียงข้างคุณ คอยดูแล คอยรักษา คอย guideline จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับคุณได้รับรู้ในเรื่องของ Angel Number หรือว่าการ Synchronicity นะคะ ให้คุณได้เจอกับคำตอบที่อยู่ในการนำทางไปสู่เส้นทางของจิตวิญญาณ ใครที่เคยใช้ชีวิตอยู่กับความสับสน ความวุ่นวาย ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ลงรอย หรือว่าไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณตั้งใจ หรือมันมีความเบื่อหน่ายในชีวิต มันมีอะไรบางอย่างที่คุณเองรู้สึกกำกวมอยู่ภายในใจนะคะ คุณเองยังคิดว่าคุณต้องการคำตอบที่ชัดเจน หรือว่าทางออกในชีวิต หรือแม้แต่อะไรบางอย่างที่จะเข้ามาบอกคุณให้คุณรับรู้ว่าแท้จริงแล้วความหมายชีวิตของคุณมันคืออะไรกันแน่ บางคนอาจจะมีความสัมพันธ์ที่นิ่งเฉยหรือว่าห่างหายกันไปนะคะ ในช่วงเวลาเหล่านั้นที่คุณได้พบเจอกับคู่ของคุณ คู่ที่เป็นคนที่แท้จริงใน จิตวิญญาณ หรือแม้กระทั่งคนที่จะเข้ามาทำให้คุณตื่นรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณมากขึ้น เขาเหล่านั้นได้เข้ามาปลุกและก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปตลอดกาล เรียกได้ว่าความทรงจำที่ดีนะคะ ในปีนี้เนี่ย คุณจะได้รับรู้ทุกคำตอบที่คุณต้องการจะถามมาโดยตลอด คุณจะได้รับรู้ ด้วยการ connect กับ Higher Self หรือว่าเทวดานะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณอยู่เนี่ยแหละ และคำตอบในทุกคำถามที่คุณสงสัยมาก่อนหน้านี้ จะกระจ่างชัดในปีนี้นะคะ และที่สำคัญมันไม่ใช่แค่คำตอบที่จะทำให้คุณนั้นได้กระจ่างชัดในความหมายและภารกิจของชีวิต แต่มันเป็นคำตอบที่จะนำพาคุณไปสู่การเข้าถึงจิตวิญญาณอันลึกซึ้ง และการเติมเต็มความสมบูรณ์ ทั้งในโลกของจิตวิญญาณ และก็ในโลกแบบสามมิติที่เป็นทางกายภาพด้วย และเรียกได้ว่าปีนี้นะคะ จะเป็นความทรงจำที่คุณจดจำไปอีกนานเลย เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในการตื่นรู้ทางชีวิตนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความทรงจำดีๆ ที่คุณจะได้รับในปีนี้ และยังไงก็ตามรอรุ้นนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้รับมันในช่วงไหนยังไงอะไร แต่ก็หวังว่านะคะ ทุกๆย่างก้าวแล้วก็สิ่งที่คุณได้รับในปีนี้จะพบเจอแต่ความสุขและก็ความหมายที่ดีในชีวิตของคุณนะคะ และก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยน่ารักน่ารักที่ คอยสนับสนุนช่องเรามาโดยตลอดนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 3 นะคะสำหรับหัวข้อความทรงจำดีๆที่คุณจะได้รับในปีนี้สำหรับเรื่องราวความทรงจำดีๆที่คุณจะได้รับนะคะ สำหรับใครหลายคนนะคะที่เรียกได้ว่าอาจจะเคยมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ การมีมือที่ 3 การแอบแทงข้างหลังจากใครบางคน หรือคนเจ้าชู้คนที่นำความปวดหัวมาให้กับชีวิตคุณนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกถึงอดีตอันเจ็บปวดนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ดั่งใจ อะไรก็ตามที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกกระทบกระเทือน หรือรู้สึกไม่ดีนั้น เขาอยากจะบอกว่าทุกอย่างนั้นมีความหมายในตัวตนของมันเองนะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะว่าคุณดวงซวยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าทั้งหมดนั้นมันมีความหมายค่ะ คุณอาจจะกำลังอยู่กับความสัมพันธ์กับคนที่ไม่เหมาะสมสำหรับคุณ หรือไม่ใช่คู่แท้ของคุณนั่นเองนะคะ เพราะงั้นในช่วงเวลาของปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง อะไรที่ไม่ใช่จะถูกเตะออกไปจากชีวิตของคุณ และสิ่งที่ใช่กว่ากำลังรอคอยคุณอยู่นะคะ เพราะงั้นไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ขอให้คุณให้อภัยกับเรื่องราวต่างๆที่มันพลาดไปแล้วในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยคนที่ทำร้ายคุณ หรือ การให้อภัยกับความผิดพลาด การเลือกพลาดในชีวิตของคุณเอง ไม่ว่าคุณกำลังจะแข่งอะไรอยู่กับใครในช่วงเวลานี้ ขอให้เชื่อนะคะว่า คุณมีแต้มต่อในการแข่งขันทุกอย่าง คุณจะสามารถที่จะเลือกได้ในชีวิตข้างหน้านี้นะคะ อะไรที่ใช่กำลังจะเข้ามาหาคุณ อะไรที่ดีกว่ากำลังจะเข้ามาหาคุณ ขอแค่คุณปลดล็อกสิ่งเก่าๆด้วยการให้อภัย การลืมสิ่งที่มันไม่ดีในชีวิตของคุณ การเปลี่ยนแปลงทัศนคติในการมองชีวิต อย่าให้อดีตมามีผลกับปัจจุบันและอนาคตของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนั้นจัดสรรมาให้อย่างเท่าเทียมและเสมอภาค ยุติธรรมเสมอ การที่คุณทำความดี ประพฤติดี ใช้ชีวิตดี คิดดี แน่นอนว่าจักรวาลจะจัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณ แต่บางครั้งการที่คุณไปผูกติดอยู่กับอะไรที่ไม่ใช่ มันก็ทำให้สิ่งดีๆที่จะเข้ามาเนี่ย มันช้าลงนะคะ เพราะงั้นขอให้คุณออกจากความกลัว ความหวาดระแวง ความเคลือบแคลงสงสัย หรือว่าความไม่มั่นใจในศักยภาพของตัวเอง ขอให้คุณเชื่อมั่นค่ะ และสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ ความรักครั้งใหม่ที่ดีกับคุณ และก็จิตใจของคุณเอง กำลังจะเข้ามาหานะคะ ความทรงจำในปีหน้าเนี่ย จะเป็นเรื่องราวที่คุณจะเอาชนะอุปสรรค และก็ก้าวข้ามนะคะ ความกลัวความกังวลใจออกมาเป็นตัวตนใหม่ของคุณ เป็นคนใหม่ที่ดีกว่า เป็นคนที่ได้รับในสิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากกว่าเดิมนะคะ เพราะงั้นแน่นอนว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ และการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ จะทำให้คุณได้พบกับความทรงจำที่ดี รักที่ดี คนที่ดี และความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งกับคนอื่นและตัวคุณเองด้วยเช่นเดียวกัน เพราะงั้นเป็นกำลังใจให้ปลดล็อก แล้วก็ให้อภัยจากเรื่องราวที่ผิดพลาดไปแล้วในชีวิตเก่าๆนะคะ จะได้เริ่มต้นใหม่และพบกับสิ่งที่ดีกว่าสักที แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่แลกเปลี่ยนพูดคุยเรื่องราวของคุณมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 4 นะคะสำหรับหัวข้อความทรงจำดีๆที่คุณจะได้รับในปีนี้สำหรับเรื่องราวความทรงจำในปีนี้นะคะ เรียกได้ว่าคุณจะมีการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณ การได้รับความสนับสนุนในเรื่องราวของชีวิตของคุณนะคะ เรียกได้ว่าในปีนี้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนผ่านจากตัวตนเดิมๆของคุณนะคะ เปลี่ยนเข้าสู่ตัวตนที่คุณจะเป็นนะคะ เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ เป็นตัวตนที่เรียกได้ว่าคุณจะมีความเข้าใจกับชีวิต แล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ความรู้สึกของคุณจะเป็นเหมือนการได้กลับบ้าน การได้กลับบ้านทางจิตวิญญาณ การได้กลับบ้านที่เดินในทางที่ถูกต้องตามภารกิจในการเลือกที่จะลงมาเกิดในที่แห่งนี้นะคะ บางครั้งคุณอาจจะได้ไปเที่ยวนะคะ ไปในสถานที่ที่คุณอยากจะไป ไปเจอกับคนที่คุณนั้นอยากจะพบเจอ และก็นะคะ เรียกได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยสนับสนุนคุณนะคะ ให้คุณได้เชื่อมต่อกับตัวตนทางจิตวิญญาณที่แท้จริงของคุณ และคุณจะได้พบเจอนะคะ กับความสุขการเติมเต็ม อะไรก็ตามที่คุณเคยรอคอย อะไรก็ตามที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ ก่อนหน้านี้ บางคนอาจจะได้เจอกับคู่ทวินเฟลมที่แยกย้ายห่างหายกันไป บางคนอาจจะได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนะคะ อย่างมีความสุขหรือว่าย้ายกลับไปทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็พบเจอกับงานที่ดี งานที่เหมาะกับคุณมากกว่า หรือบางคนก็อาจจะได้ใช้ช่วงเวลาในการท่องเที่ยว และไปพบเจอกับคนที่ เป็นคนที่จะเข้ามามีบทบาทความสำคัญในความรักของคุณนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าพลังงานของคนกองนี้นะคะ ค่อนข้างจะมีความหลากหลายอยู่พอสมควร แต่ที่แน่ๆก็คือความทรงจำในปีนี้นะคะ คุณจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงไปยังสิ่งที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ และคุณจะได้รับการสนับสนุนนะคะ ให้คุณมีความรู้สึกอิ่มเอมใจ เหมือนการได้เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณที่แท้จริง เหมือนการได้กลับไปยังบ้านแห่งจิตวิญญาณ คุณจะได้ทำในสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณอย่างแท้จริง และคุณอาจจะได้ใช้เวลานะคะ ร่วมกับคนที่คุณรัก ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว คนที่คุณรู้สึกดีด้วย หรือว่าคนที่มีความสัมพันธ์แบบทวินเฟลมก็ตาม สิ่งเหล่านี้ค่ะ คือความทรงจำดีๆที่คุณจะได้รับในปีนี้ และเป็นความทรงจำที่คุณเองอาจจะกำลังรอคอยสิ่งเหล่านั้นอยู่อย่างแท้จริงเลยก็เป็นไปได้นะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือความทรงจำดีๆที่จะได้รับในปีนี้นะคะ ซึ่งกองนี้พลังงานค่อนข้างหลากหลาย แต่แน่นอนว่าจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างจะออกมาสนับสนุนส่งเสริมกันพอสมควร และก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขึ้นไพ่2ดาบมาเนี่ย ขอให้คุณใช้ในเรื่องของสัญชาตญาณ ความเชื่อความรู้สึกให้มากกว่านะคะ มันอาจจะมีบางอย่างหรือว่าเรื่องบางเรื่องที่คุณเองนั้น อาจจะไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยการมองในแง่ของเหตุและผล หรือว่าการมองในโลกสามมิติทางกายภาพ หรือว่าโลกแห่งวัตถุได้นะคะ เพราะงั้นขอให้เชื่อในเรื่องของเซนส์หรือว่าสัญชาตญาณให้มากขึ้นนะคะ และก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์ที่แลกเปลี่ยนเรื่องราวของคุณมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ